บ่าวลาวออนซอนนะฮะทางบ้านนอกชนบทไทย
เนาะ มันน่าอยู่ไหมบอโบ
คือจริงแล้วมันอุดมสมบูรณ์นะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้ ผู้คนหลายๆคนได้เห็นเนี่ยคนที่มา นี่มากับโซเฟอร์บาตูนะครับทีมงาน วันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าต่างจังหวัดของประเทศไทย ที่หลายๆคนสงสัยและชอบ มักบอกว่ากันว่าเป็นอย่างคือนอนบ่ได้ นะ วันนี้บอก
นอนอะไรนอนที่บ้านคนไทยอ่ะ
แมน ว่าสินอนคนไทยบ้านคนไทยหรือไสกันแล้วแต่เด้บ่ต้น
ประเทศไทยนอนได้หมดทุกที่ นอนได้ทุกที่ ยกเว้นขวยมดแดง
โอ
ขวยม้ดแดงนอนไม่ได้
ขอแต่คุณนอนได้นะครับ
นี่ทุกคนคืออันนี้คือต้นดอกไม้เนี่ยสีเหลืองๆนี่นะคือประเทศไทยนี่ดอกไม้สีเหลืองเป็นดอกไม้สีมงคลนะ นี่เขาจะปลูกแบบนี้ทุกๆจังหวัดเนาะเราต้นเห็นทุกๆจังหวัด นี่ทุกคนข้างทางก็เป็นป่าหญ้าแล้วก็
คือถนนนี่นะบ่ต้นนะ เราจะมองเห็นว่ามันมีเส้นแบ่งจราจร ไหลทางสำหรับคนเดินสำหรับจักรยาน
นั่นแหละ
ตรงกลางก็มีนะ
อันบาต้นถามไปหลายคลิปแล้วนะว่า สีอันเส้นแบ่งจราจรยี่ห้ออะไรทำไม
โอ้
มันสดมันใหม่ทุกตลอดอ่ะไม่เคยเห็น มันดำมันหมดมันไม่เคยเห็นแบบว่าสีสดใสตลอดอ่ะ ก็เหมือนผู้หญิงอ่ะไม่มีเวลาแก่มีแต่สาวตลอดอ่ะเอายี่ห้ออะไรสีนี่ทุกคน
ทุ่งนาบ่ต้นโอ
เนาะ นี่ทุ่ง้นานี่ทุ่งนาเห็นไหมเนี่ยนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ทางไปนาประเทศไทยปูคอนกรีตทุกคนเนาะใครจะขี้เกียจแบบนี้ทุกคนแบบว่ามานาก็ขับรถสบายๆขับรถสบายๆมาให้มาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ทุกคนดูดิ
นี่แหละคือการพัฒนาบ่ต้นนะถนนดี
นั่นแหละ
ก็นำความเจริญเข้าไปในสถานที่เหล่านั้น
ก่อนจะพัฒนาอย่างอื่นต้องพัฒนาพื้นฐานก่อน
โอ้อย่างเช่นบ่ต้น
พื้นฐาน ถนนไง
ถนน
ถนนใช่ ต่างชาติเขาจะมาพัฒนาเขาก็ดูถนนก่อนว่าถนนนี่เวลาขนส่งสินค้ามันจะไปเร็วไหมมันจะไม่ทำให้รถเขาพังไหมเขาต้องดูก่อนนะ เหมือนเราจะมาเที่ยวนะเราศึกษาแล้วว่าเราจะมาจากจังหวัดสระบุรีนี่ เรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยนะถนนมันดีทุกเส้นใช่ไหมล่ะถ้าเรารู้ว่าถนนไม่ดีเราจะมาไหมถามหน่อยดิ
โอ้เราต้องเลือก
เราต้องเลือกนะจะบอกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับคนเรา ทุกคน เนาะ อันนี้คือโรงเรียนประเทศไทยอันนี้โรงเรียนใช่ไหมเนี่ย โรงเรียนทุกคนโรงเรียนนี่คือโรงเรียนประเทศไทย
โอ้โหโรงเรียน
โรงเรียนบ้านนอกนี่จะบอกให้
เห็นแล้วสะดุดตา
โรงเรียนบ้านนอกนะเขาจะสอนให้เด็กรักต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยปลูกต้นไม้
เราจะไปกันวันนี้
ข้างหน้าน่าจะเป็นวัดนะทุกคนวัด
นี่บ่าวแจ๊บ
ดูดิ
โอ้โห
พี่น้อง
เนี่ยให้น้องน้ำมนต์ วันนี้จะพาไปพิสูจน์ว่าต่างจังหวัด ของเมืองไทย
วันนี้พา น้องเมษามาด้วย
น้องเมษาโอ้ตัวเด็กตัวเล็กๆเวยนะน้องเมษา
ต่างจังหวัดมีเซเว่น
เด็ก
ต่างจังหวัดมีเซเว่นอีกทุกคนจังหวัดมีเซเว่นนี่นี่นี่เซเว่นต่างจังหวัดมีเซเว่น
โอ้จะเคยเห็นเซเว่นมันมาคุณรถไถพุ่นนะ
โอ้ ดูตลาด
รถไปหน้านะมาต้น
ทำไมเราไม่มาซื้อที่ตลาดนี้ว่านึกว่าจะมีปรุงมีปลาเนาะ
มีทุกอย่าง
ทุกคนเนาะ
คือวันนี้จะพาบ่าวต้นนะไปพิสูจน์ว่าต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นอะไรสูงๆอ่ะ
โอ้โหอันนั้นเป็นเขตวัดนะบ่าวต้น
อันนี้เมมหรือว่าอะไรนะ
เขตวัดเป็นสถานที่ที่
ปล่องควัน
เป็นเตาไฟฟ้า
เตาเผาใช่ไหม
น่าจะเป็นสำหรับอะไรก็เรียกภารกิจนะ
ฌาปนกิจศพ
ฌาปนกิจศพนะ
เอ้าต่างจังหวัดมีแบบนี้เหรอ
เอ้า
อยู่ที่บ้านเรามีแต่ป่าช้านะที่บ้านนะ
กองพร
ฮะ
มีกองพร
กองพร
นี่เส้นเนี่ยพอเจ้าเนี่ย
โอ้โห
นี่เส้นเนี่ย
เส้นทำแบบไหน
คือเส้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆไทยจะทำเลยไม่ได้นะ
ต้องมีอะไร
มันเป็นหลักสากลเลยนะ
อันนี้นะ
ระเบียบสากลเลยนะ
ถนนอาเซียนเหรอถนนอาเซียนใช่ไหม
คือเส้นเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้เนี่ยว่าต้น
โอ้
เส้นแบ่งจราจรเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไทยอยากจะทำขึ้นมาเองไม่ใช่นะ
เอ้าลาวนี่แสดงว่ายังไม่มีสิทธิ์ทำใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์ทำคือ
ไม่มีงบประมาณ
มันตามหลักสากลถนนเนี่ย
โอ้ลาวประเทศลาวเรานี่ยังไม่ทำแสดงว่ายังไม่มีงบ
อันนี้
แต่ทำได้ใช่ไหม
อาจจะงบอะมี
งบมีแต่ไม่สร้าง
แต่ไม่ทำ
โอ้โห โอ้โห จะกลับบ้านได้ไหมเนาะ
เพราะว่าเส้นแบ่งจราจรเนี่ยมันมีความสำคัญนะหมอต้นอย่างเช่นพื้นที่ทุ่งนาเนี่ย
โอ้ ครับ
เห็นไหมเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ย
เออ
เวลากลางคืนเนี่ย เวลารถเราขับมาเนี่ยมันจะเป็นแสงสะท้อนนะฮะเราจะมองเห็น
แสงสะท้อน โอ
แนวเส้นทางที่เราจะวิ่ง้
โอ้
ทำให้การเดินรถของผู้ที่
ดูไฟส่องถนนเขายังเป็น
ขับ
LED คิดดู
LED ด้วย
นี่น่ะ
โอ้สาวๆมาถ่ายรูปหน้าสวยนะ LED นี่
เออ
ทุกคน
หน้าขาว
หน้าขาวมาก นี่ โอ้พี่น้องดูดิ
คือนี่คือถนนชนบทไทยนะท่านผู้ชมครับเอ้าให้บ่าวต้นจินตนาการนะถ้าเป็นบ้านเรานี่คือถนนนี่คือ
อันนี้นะคือถนน13ใต้ถนนเส้นหลักของบ้านเรานะถ้าแบบนี้
อ่ะ คือถนนเข้าในเมือง
ถนนเข้าในเมืองนั่นแหละ13หลัก
แต่ประเทศไทยมันไม่ใช่แค่ถนนเข้าในเมืองนะบ่าวต้น เป็นทางไปทุ่งนา นู่นมีรถไถด้วยนะโอ้โห รถดำนา
โอ้โห รถดำนา
รถปั่นนา
โอ้ทุกคนดูดิ
ถามว่าบ่าวต้นเวลาเห็นถนนนี่ถามบ่าวต้นว่าทำไมบ่าวต้นถึงได้ ออนซ่อนถนนเนี่ยเวลาเห็นเนี่ย
คือแบบว่า ที่บ้านบ่าวต้นไม่มีทุกคนบ้านบ่าวต้นไม่มีเนาะ ไม่มี มีแค่เส้นเดียวคือถนน13ใต้หรือว่าถนนเส้นหลัก
โอ้
ของบ้านบ่าวต้นนะ
โอ
มีแต่ว่ามันก็
้
ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกทุกคนแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละประมาณนี้เนาะ บางทีก็
อืม
ด้อยกว่านี้อีกเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นห้ลุมเป็นหลุมนะ
โอ
เพราะว่ารถบรรทุกมันเยอะ แต่ว่าสร้างถนนน่ะ
น่าจะ
มันบางเกินไป
โอ้
งบมันหาย
โอ้ คือจะบางจะหนานะขอให้มีก่อนมาต้น
ขอให้มีก่อนใช่ไหม
อ่ะขอให้มีก่อน
เฮ้ย
เรา
โอ
ต้องให้มีก่อน
้ ทุกคนดูดิ อันนี้นาทำนาหวานเนาะทำนาหวาน
คือถามว่าทำไมนะทำไมประเทศไทยคือต้องทำถนนดีวะต้น ถ้าไม่ทำได้ไหม
ถ้าไม่ทำนะ ถ้าไม่ทำก็ อบตนี่ก็ไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องเข้ามาเป็นอบตแล้ว
อืม อ๋อ
งบประมาณก็ไม่ต้องขอแล้ว
อ๋อหมายความว่าไม่ทำก็ได้แต่สมัยหน้าคุณจะไม่ได้เป็นผู้บริหาร
แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ทำก็ได้แต่คุณของบประมาณไม่ได้นะ
อืม
งบประมาณรัฐนะคุณขอไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย
เป็นแบบนี้
โอ้
โอ้นี่มุมนี้มุมนี้
โอ้อุโมงค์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 ทุกอุโมงค์ว้าว
โอ้โหเข้าป่าไปตรงนี้นะ ทางเข้าป่าประเทศไทย
ว้าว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  ทางเข้าป่าประเทศไทยปูคอนกรีตด้วย พี่น้อง
อืม
โอ้โห ดูดิทุกคน สุดยอดมากครับ นี่ ขอบคุณนะครับคนที่พามานี่ไม้สักทองครับทุกคนไม้สักทองขวามือบ่อต้น
คือถ้าเราเห็นอย่างนี้มันทดแทนความคิดถึงบ้านได้ไหมบ่ต้น
ถ้าแบบว่าลบถนนดีออกนี่ กับความสะอาดออกนี่บ้านเราเลยนะ
โอ
แต่อันนี้แบบว่าจุดเด่นของบ้าน
้
ของจังหวัดสระบุรีที่เรามาเที่ยวนี่ก็คือถนนดี สองไม่มีขยะ จุดเด่นนะ ทุกคน
อืม
นี่ โอ้โห ถนนเล็กๆถนนเล็กๆแต่ว่า
อืม ถ่ายคลิปไปฝากบ้านนะเราทำได้บ่ต้นเนอะ
โอ้โห
ถ่ายไปฝากคนอยู่บ้านน้ำเนี่ย
ทุกคน นี่ทุกคนแบบว่า ประเทศที่เขาเจริญนะหรือว่าคนที่มีการศึกษาคนที่พัฒนาทางด้านความคิดนะเขาจะไม่ชอบตัดต้นไม้ทุกคน
อืม
เนาะเขาจะรักต้นไม้อ่ะ ดูดิ
โอ้
เขารักต้นไม้
ข้างหน้าเนาะสวยมากเลย
โอ้โห พี่น้องพี่น้องดูดิดูดิ ดูดินี่เส้นนี้นี่นี่นี่โอ้โห้
โอ ย เป็นอะไร
นี่แหละประเทศที่เขาเจริญบ่ต้นบอกว่าเจริญทั้งจิตใจเจริญทั้งถนนเจริญทั้งความคิด เขาจะรักต้นไม้เขาจะรักความสะอาด ถ้าเราจะกินผักบุ้งเราก็เก็บได้นะในทุ่งนา ทุกคน ว้าว สุดยอดมากครับทุกคน
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บ่าวต้นเห็นเด้
ดูดิ
สองข้างเป็นทุ่งนา
อันนี้คือต้นไม้เนี่ยเขาไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองนะทุกคนเขาเอามาปลูกนะมาปลูกเพื่อความสวยงามนะ มาปลูกเพื่อความสวยงาม นี่ แล้วก็มีคนดูแล มันถึงสะอาดแบบนี้ถ้าไม่มีคนดูแลมันก็มีเศษไม้ไม้โดกร่วงลงมา นี่ทุกคน
โอ้ทุ่งนาบ่าวต้น
โอ้โหทุกคน เนาะ
แล้วแบบนี้เรียกว่าทางไปนาได้ไหม
ทางไปนาดิแบบนี้นะทางไปนา
คือมันมีทุ่งนาอยู่ข้างทางเนี่ย
ทางไปนาอาเซียน
คือวันนี้ผมจะไปนา
ไม่ใช่แบตเตอรี่
โอ้โห
โอ้โหทุกคนเนาะ ดูดิ
ทุ่งนาทุ่งนา เสาไฟฟ้ากลางทุ่งนาบ่าวต้น
โอ้โหทุกคนดูดิดูดิโอ้โหบรรยากาศดีจังเลยเนาะ
โอ้โห
เอาละ
โอเคครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
โอ้โหบงนี้บงนี้
ลีลาวดี
วิวนี้นะฮะ คือวันนี้บ่าวต้นได้เห็นชัดเจนนะฮะเต็มตาเลยนะฮะนี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อบ่าวต้นเอ๋ย
โอ้โหทุกคนเนาะ สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดแล้วค่ะสุดยอดอีหลี
ว่าต้นก็สงสัยนะ
อันนี้สังกะสีบ่าวต้น
ตรงนี้ตรงไหนบอกตรงไหนตรงนี้
โอ้โห
อันนี้แก่งคอยทางที่จะไป
ทุกคน โอ้โหทุกคนเนาะ อันนี้อะไรเอา อันนั้นเป็นเขาเพื่อน อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงกลางเป็น
ร่องล่มหมดตรงนี้
ร่องลมนะตรงนี้เป็นร่องลมทุกคนเนาะเป็นร่องลมดูดิ อ๋อ
คือ
คือว่าพายุวิภาเปล่า
บ่าวต้น อย่างนี้บ่าวต้น
วิภาเปล่าดิ ฮะ
ฝั่งนั้นด้วย
ก็มาจากฝั่งนู้นแหละมาจากฝั่งนู้นแหละนู่นมาจากฝั่งนู้นนู่นมาจากฝั่งนู้นน่ะนู่นนู่นทุกคนมาจากฝั่งนู้นครับ โอ้โหทุกคนดู
เป็นยังไงถนนบ้านนอกต่างจังหวัดไทยเป็นยังไงบ่าวต้น
สุดยอดมาก สะอาดทุกคนบรรยากาศดี บรรยากาศดีบรรยากาศดีอันนั้นคือสังกะสี
อันนี้คือบ่าวต้นได้เห็นเลยนะว่าคือถนนบ้านนอกต่างจังหวัดไทยเป็นแบบนี้นะฮะ
สังกะสีอยู่สายไฟเลยทุกคน
ฝั่งนี้บ่าวต้นนี่
โอ้ทุกคนดูดิ ว้าว พี่น้องดูดิ
มาเริ่มมาแต่
สุดยอดเนาะทุกคนเนาะ ลมแรงจริงๆมาจากฝั่งนู้นครับทุกคนมาจากฝั่งนู้น
คือไม่ใช่ลมมันจะเป็นการทำลาย
มาจากฝั่งนู้นครับ
มันจะเป็นการทำลายเป็นการตัด เป็นการพัง คือลมจะไม่ขนาดนี้ คือจะบอกได้เลยว่าเราจะเห็นพื้นที่รอบๆข้างไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นเฉพาะตรงนี้ก็คือตรงนี้อาจจะมีการ
ฮะ
ตัด หรือว่าทำลาย
ตัดแล้ว ทำลายอะไรทำลายแบบไหนเอา
แล้วเขาจะเอารถเข้าไปใน
แบคโค มาแบคโคเอาถ้าเกิดตรงนี้ลมพัดแล้วต้นอื่นล่ะข้างๆอ่ะไม่เป็นนะ เราต้องมองแบบนี้
โอ้ยเขาทำลายเขาไม่ทำลายแบบนี้เขาไม่ทำลายแบบนี้ มันทำลายมันคนละทำลาย
ถ้า
ถ้าทำลายแมคโครเอาขึ้นไปทำไมสังกะสีเอา
โอ้โหนี่นะน่าคิดน่าคิดน่าคิด
อันนี้คือล
อันนี้น่าคิดน่าคิด
มอันนี้มันเป็นร่องลมนะฝั่งนู้นก็เขาฝั่งนี้ก็เขาเห็นไหมเนี่ยมันจะมาแบบนี้
อ๋อ น่าจะเป็นอย่างนั้นก็
ลมมันไม่ได้กระจายมันเป็นหัว
คือ FC คนไทยด้วยกันเนาะช่วยบอกเราเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เห็นไหมล่ะ เอาแมคโครจะขึ้นไปถึงเนอะถามดูดิแมคโครจะขึ้น้ไปตรงนู้นเหรอ
โอ อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด
<laughs> ได้ไปดีครับผม นี่ทุกคน เนาะ อันนี้คือร่องลมนะเป็นร่องลมเนาะ
มา เอาดูไป
ร่องลมมาจากนู้นมาจากเขา ทุกคนเนาะ
ไป
ถ้าว่าแมคโครมาทำลายป่าเอาสังกะสีไป ใส่สายไฟนี่ก็โดนด่านี่ทุกคน เนาะ
ไปแต่ฝนมาแล้วไป
เพื่อน ราคา อย่างน้อยๆก็หมื่นขึ้นแหละครับ
อ้าวอันนี้เกิดจากแนวคิดนะ แนวคิดและความที่คนไทย มีสตินะมีสติปัญญาในการที่จะสร้างมูลค่าของต้นไม้มาต้น
แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมูลค่าของมัน มันมีมูลค่าอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดแล้วไปขายหมดเนี่ยไม่ปลูกเงี้ย
ลูกหลานเราก็ ไม่รู้จักว่าต้นอะไรแล้วก็ ผืนแผ่นดินของเราก็จะไม่อุดมสมบูรณ์
ดู
ระบบนิเวศมันก็จะหายไป
ภูเขาเขา ที่ภูเขาก็ยังไม่ตัดไม้เลยนะ
โอ
เขีย้วขจีเลย
ดูดีดูดีดูดี
คือผมเห็นเนาะผมเห็นเขาขายต้นไม้เนี่ยขายใบไม้
นี่เห็นไหมนี่ทุกคนนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
นะฮะ
นี่แหละคนเราแบบว่าถ้าเราไป หลายๆที่เราก็จะมีบทเรียนเราจะมีประสบการณ์เอ้าเราจะมีประสบการณ์นี่เราคิดขึ้นมาได้แล้วนี่ถ้าบ้านเราทำแบบนี้ได้ไหมถ้าบ้านเราอนาคตข้างหน้าทำแบบนี้ได้ไหม เราก็จะมีบทเรียนแล้วเราจะมีแนวคิดแล้วถ้าเราไม่ไปไหนเราไม่รู้เลยว่าจังหวัดนี้เขาทำธุรกิจอะไรเขาค้าขายอะไร
คืออย่างนี้หมอต้นคนบ้านเราเขาคิดว่ามันเหนื่อย
เหนื่อยแบบไหนอ่ะ
คือทำแล้วมันยาก
มันไม่ยากหรอกนี่ทุกคนนี่
มันยาก
นี่ใช่ไหมเนี่ยต้นสะเดานะ
คือ เขาจะชอบทำงานสบายๆราชการอย่างเงี้ย
บางทีก็ราชการวันนี้บางทีก็ไปตอบแชทสามเหลี่ยมทองคำใช่ไหม
อ๋อหลายๆอย่างนะ
โอ
ราชการตำรวจทหารอย่างเงี้ยหมอต้น
้
มันเป็นอย่างนั้นนะหมอต้นนะ
โอ
อันนี้
อะไรคือตอบแชทสามเหลี่ยมทองคำ
้ ไม่รู้เขาไปตอบแชทสามเหลี่ยมทองคำกันเยอะ
เขาจีบกันว่าส่งแชทหากันหรือเปล่า
แต่ ทุกวันนี้ก็มาเขมรแล้วนะมีมาเขมรแล้วนะสาวลาวนี่มาตอบแชทที่เขมรแล้วนะไม่รู้แชทอะไรแบบมันเยอะจังเลยขายของออนไลน์เนี่ย
โอ
ตอบแชท้แต่ก่อนก็ว่าต้นก็ไม่รู้นะว่าตอบแชทสามเหลี่ยมทองคำตอบแชทอะไรวะ
ดูนี่ตลาดไหม
อ่ะนี่
อันนี้เป็นคือตลาดทุกคนเนาะ
อันนี้เป็นชุมชนเลยนะหมอต้น
คือตลาด
แต่ชุมชนที่รายล้อมด้วยต้นไม้ ด้วยธรรมชาติ
บรรยากาศทุกคนเนาะ โอ้
อ้าว
เราทำไมไม่แวะตลาดวะบางทีมี ปลาเข็งปลาช่อน
ปลาซิว
ปลาซิวอ้าวแบบนี้
แวะบ่ แวะไหม
อีฮวกจริงๆเนาะ
อีฮวกแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวนี่เราวิ่งออกมาก็ได้ใกล้ๆ
อันนี้เป็นบ้านน้องแฮน
นี่ทุกคน บ้านน้องแหน
ป่านาทาซา
โอ้ทุกคนดูดิ
สิ่งที่ผมสงสัยคือพี่น้องเลยนะอุ้ยภูเขาเนี่ย
นี่ทุกคน
มุมนี้
ต้นมันป่า
โอ้
ต้นมันป่าเขาก็ปลูกเขาก็เลี้ยงไว้ทุกคนต้นมันป่าเป็นไม้มงคลบ่อต้นเห็นอยู่ที่ชุมชนบ่อต้นอยู่นะเขาซื้อมาปลูกต้นมันป่า
บ่อต้นดูมุมนี้บ่อต้น
ว้าวดูดิพี่
แต่ความเจริญที่เรามองเห็นนะฮะหรือว่าธรรมชาติที่เรามองเห็นจะมีเซเว่น
มีเซเว่นเซเว่นในภูเขา
นะ
เราก็จะจอดเซเว่น
อย่าถามว่าประเทศไทยเจริญไหม
เอ้านี่ไงเซเว่น
ภูเขายังมีเซเว่น อย่าถามว่าเจริญไหมภูเขายังมีเซเว่น
อ้าวบ่อต้น
ฮะ
เอาคืออยากเห็นเซเว่นนะความเจริญบ่แจ๊บ เนี่ย มี
อย่า
จอด
ห้องน้ำ
คิดนะ
รถฟรีดูเซเว่นจอดรถฟรีลานจอดรถห้องน้ำ
ด้วยอ่ะเนี่ย เซเว่นก็มีห้องน้ำนะบ่แจ๊บบ่ต้น
ห้องน้ำด้วย
นะ
โอ้โหทางที่แรก
เฮ้ย
เซเว่นมีห้องน้ำ
แบบนี้ ที่จอดรถฟรี
โอ้
อ้าว
แสดงว่าผมจะลงไปนี่ผมจะลงไปโดยเซเว่นมีห้องน้ำ คน
เซเว่นมีห้องน้ำพี่น้องเอ๋ยนะ
นี่ทุกคนนะครับเซเว่นประเทศไทย
เจ้าบ่เคยเห็นห้องน้ำบ่ต้น
เข้าห้องน้ำฟรี เซเว่นประเทศไทยทุกคน มีห้องน้ำ มีไหมบ้านเราแบบนี้
บ้านเราอ่ะมีแต่มันต้องเสียตังค์
เสียตังค์สะอาดไหม
ก็ยังไม่สะอาด
บ้านเราเสียตังค์10 บาทนะเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่ง
10 บาท
แต่ว่าห้องน้ำไม่สะอาดเนาะ
ไม่สะอาด
ไม่มีคนดูแลมีคนเก็บตังค์อย่างเดียว
ไม่มี อ่ะ
คน
เราคือห้องน้ำต้นเราสงวนเรายังไปใกล้นี่และสิ่งที่ประเทศไทยเรารณรงค์นะห้ามทิ้งขยะนี่
ห้ามทิ้งขยะทุกคน
นี่
โอ้โหดูดิ
นี่นี่
ดูดิทุกคน อันนี้มะเดื่อนะทุกคนประเทศไทยก็มีนะมะเดื่อ มะเดื่อนั่นนี่มะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อ นี่เนาะมะเดื่อโอ้โหทุกคน มะเดื่อประเทศไทยก็มีโอ้ยเป็นเยอะจริงๆเนาะ ถ้าอยู่บ้านเราต้นนี้กินนะตำเมี่ยง ตำหัวตำตะไคร้
โอ
มะเดื่อมะเดื่อ
้ ไป
ปะ
เนี่ยท่ามกลางภูเขามีเซเว่นมาสันนะฮะ
นี่นะครับทุกคนเนาะนี่คือ จังหวัดสระบุรีมีCJ ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยไม่ใช่มีเซเว่นอย่างเดียว คุณ ทุกคน อันนี้คืออยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดนะ เอา
มี
มี CJ ด้วย เอา
ทั้งเซเว่นทั้งซีเจเลย
สำหรับ คลิปนี้ก็ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวติดตาม EP หน้าครับทุกคน Travel นำเที่ยววันนี้ พวกเราก็ จะได้ไปต่อแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ซื้อยังจ้านี่นะ ไปเขาอนุรักษ์ ทางไปป่าไปเขาประเทศไทยทุกคน ดูเอาครับทุกคน นี่คือทางบ้านนอกนะ ทางบ้านนอก มาดูทางบ้านนอก สุดยอดไหมครับทุกคน
โอ้โห สวยสวยสวย
บาโบ บ้านเราจะมีโอกาสได้ไหมแบบนี้
คือโอกาสมันมีตั้งนานแล้วบ่าวต้น
คืนนี้แหละเราจะได้ คืนนี้เราได้แน่นอนถนนแบบนี้
คือโอกาสมันมีอยู่แล้วล่ะ แล้วอีกอย่างคือ แต่สิ่งที่เราอยากได้มันไม่เป็นที่ตามเราอยากได้
โอ้โห
อันต้นไปตลาดเบิ่งบ่
ให้ตลาด อันนี้ตลาดใช่ไหม เราจะแวะตลาดไหม
เอ๊ะ เพื่อมีของอะไรแปลกๆ
มีตลาด
ส่วนมากเป็นอาหาร
อาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จ ไม่แวะ ไม่แวะ เป็นอาหารสำเร็จนี่ไม่ใช่ตลาดสด
สิ่งที่เราอยากเห็นคือถนน และสิ่งที่บ่าวต้นได้แน่นอนคืนนี้คือถนนแน่นอน
ใช่ ฝัน ฝันนะ
คือบ่าวต้นจะไปนอนและบ่าวต้นจะไปฝัน ว่าบ่าวต้นจะได้ถนนคืนนี้
เราตรงหรือว่าเลี้ยวขวา
โอ้ ดูถนนบ่าวต้นน่ะ ทางแยกอะ
โอ้โห ทุกคนชัดเจนเลยเนาะ เขาบอกให้หยุดด้วยนะ มีป้ายบอกว่าหยุดด้วย
คือ โอ้
สุดยอดเลยทุกคนเนาะ ถ้าแบบว่างานบ่าวต้นอยู่แบบนี้นะ บ่าวต้นอยู่ได้นานนะ ถ้างานแบบนี้นะ อยู่บ้านนอกแบบนี้นะ บ่าวต้นชอบธรรมชาติแบบนี้ บ่าวต้นอยู่นานๆเลยแหละ
โอ้ย ต้นไม้
เขา คนไทยปลูกนะบ่าวต้น
อันนี้ต้นกระบกพี่น้อง ต้นหมากกระบก
ปลูก
อยู่บ้าน อันนี้ไม่ใช่ปลูกนะบ่าวโบ คือเขาเอามาเข้าใจไหม
ยังไง ยังไง
คือมีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ใครจะขายเขาก็ไปขุดเอารากอะไรมา เออ ไปล้อมเอารากมา ยกมา มาวางขายเหมือนในร้านเขานี่แหละ แต่ว่าอยู่ สปป.ลาวนะ ตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งไม่มีราคา
ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งบ่าวต้น
ฮะ
เขาไม่ได้ทิ้งเอาไปเผาถ่าน
เอาไปไหนอะ เผาถ่าน
ทำเชื้อเพลิง
ดูดิ ดูดิ นี่ นี่ ดูดิ ดูดิ ต้นกระบก ต้นหว้า
โอ้โห นี่ นี่ บ่าวต้น นี่ นี่
มีเป็นราคาหมดทุกคน ว้าว สุดยอดจริงๆ โอ้โห ทำธุรกิจอะไรก็ได้ ถ้าถนนแบบนี้ โอ้โห ไก่ เลี้ยงไก่ด้วย ไก่เลี้ยง
จากมุมนี้ที่เราได้เห็นท่านผู้ชมครับ